เดินไปดูกันว่ามันคืออะไร บ่ได้ขาตั้งกล้องมา บ่ได้หันมาให้เจ้าเบิ่งดอก อากาศเย็น ลมพัดมาเย็นมากเลย ทำงานมันก็ไม่เหนื่อยเนาะ เพราะมันอากาศเย็น ดอกมันเขาใช้ทำน้ำมันไง กาดหิน ผักกาดขม แม่นอีหลี นี่ค่ะ แม่นอีหลีจ้ะ นี่ อันนี้คือดอกผักกาดหินค่ะ FC แดวแดวแดว เหลืองอร่ามเชียว เหลืองอร่ามเชียว เก็บสิคะ เอาไปลวกค่ะ เอาไปลวกกินกับยำกุ้ง ยำกุ้ง นี่ค่ะ ดอกผักกาดหินค่ะ FC คั้นส้มก็อร่อย ขึ้นทุกปี ขึ้นเยอะทุกปีเลย ดอก ดูเหลืองเต็มเลยค่ะ ผักกาดหิน ดอกมันเริ่มแก่ ถ้ามาไวกว่านี้ดอกตุมๆ นะคะ นี่ นี่ เก็บผักกาดหินไปลวกดีกว่า อึ๊บ ผักกาดหิน เพื่อนถามว่ามันอร่อยไหม มันก็เหมือนผักกาดหินบ้านเรายังไงอย่างนั้นแหละค่ะ รสชาติเดียวกัน นั่นก็คือกันนั่นแหละ เพียงแค่ผักกาดหินฝรั่งเนี่ย ผักกาดหินฝรั่งเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะมีขนเยอะ เยอะกว่าผักกาดหินเราเนาะ หอม คือ เปลี่ยนความรัก ที่ยังอยู่ เอาไปลวกพอดีเลย ลวกใส่กันกับผักโขมนี่แหละ ผักโขมฝรั่งเนี่ย โขมฝรั่งนี่ยอดอวบอวบ ยอดอวบมากเลย เหลืองเต็มเลยค่ะ เหลืองเต็มเลยผักกาดหิน จะคั้นส้มก็เก็บเอาใบมันนี่ค่ะ FC ใบมันเนี่ยไปคั้นส้ม ยอดอ่อนนี่ก็คั้นส้มได้เหมือนกัน โอ้ มาเป็นฝูงเลย FC สวยมาก เดี๋ยวนะ จะซูมให้ดู เห็นทันไหมเนี่ย นี่ค่ะ ว้าว สวยมากเลย มันคือห่านค่ะ ห่านที่ไม่ได้เลี้ยงนะคะ ตัวใหญ่ใหญ่มากก็คือห่านนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงมันมาเอง ไอ้เจ้านี้น่ะมาเยอะ ไปดูตามแม่น้ำค่ะ เป็นละไม่รู้กี่ล้านตัวนะคะ ตามคลองตามแม่น้ำบ้านคนนะคะ มันก็มาเดินกินอาหารไม่กลัวคน เพราะที่นี่เขา ไม่ค่อยเอามันไปกินหรอกค่ะ ถ้าใครอยากเขาก็จับเอาทีละ ตัวสองตัว <laughs> แต่มันไข่ทีเยอะ แล้วมันเยอะมาก เพราะว่ามันมีขายอยู่แล้วตามห้างร้านเนาะ อาหารสัตว์ป่าอะไรที่เขาอยากอะ ที่เขาเลี้ยงขายก็มี ที่เขา ทำฟาร์มทำขายก็มี สวนที่เขาทำขายก็มี แต่ไอ้ของธรรมชาติอนุรักษ์เขาก็อนุรักษ์ไว้ไง เล่นกับคนเฉย